ชั้นปีที่สามหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะอ่าอ่าก็เป็นสัปดาห์ที่สี่ของการฟังสัมมนานะคะ โดยดิฉันนะคะได้รับให้เป็นผู้สัมมนาคนแรกของสัปดาห์นี้ค่ะ โดยวันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสัมมนาเกี่ยวกับเรื่อง Modern Technology for Health นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า Modern Technology for Health เนี่ยค่ะคืออะไร มันเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานยังไงนะคะ ค่ะจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะเทคโนโลยีเนี่ยค่ะมีส่วนช่วยเข้ามาในชีวิตของคนเรามากขึ้นค่ะทำให้กระบวนการต่างๆกิจกรรมต่างๆของมนุษย์เนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลง
แบนข้ามตัวสองตัว ไม่
โดยที่การเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้นนำไปสู่การเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมานะคะค่ะเทคโนโลยีที่ว่านั้นก็คือเทคโนโลยี
ยาเข็มนี้ลดลงเรื่อย
mHealth นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่า mHealth คืออะไรนั่นเองค่ะ mHealth นะคะก็คือ Mobile Health ค่ะ Mobile Health นะคะก็หมายถึงการให้บริการสุขภาพออนบนมือถือออนไลน์นะคะ โดย
ก็ต้องไปหาใคร
ๆฮะ
ที่ปรึกษา
โดย mHealth นะคะก็จะให้บริการ
อาจารย์จะได้ ไม่
เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะคะบนบนมือถือสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่ง
ไปหลังแค่นี้
ได้มีระบบ
ว่าไปหาอาจารย์แค่ทีหลังก็ได้
ได้ผู้พัฒนานะคะได้ใช้ระบบ
แต่ถ้า แต่ถ้าหวาน
ปฏิบัติการ iOS เนี่ยค่ะเข้ามาเป็น
แต่หน้าใครอย่างนั้น
เป็นเครื่องมือที่สร้าง mHealth ขึ้นมานะคะ
อาจารย์ไม่แนะนำผมนะ
ค่ะนี่นะคะก็คือตัวอย่างของ Mobile Health ค่ะ คือจะเป็นอุปกรณ์แล้วก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะคะที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ช่วยวัดความดันค่ะ แล้วก็ชีพจรต่างๆนะคะ ก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ e-health ค่ะ มันจะคล้ายๆกับ mHealth นะคะ แต่ e-health ก็คือ Electronic Health นะคะ
ทำได้กี่นาทีเลย
ซึ่งเป็น
ทำได้กี่นาทีนาทีเลย
เกี่ยวกับโปรแกรมและเครื่องมือที่ใช้ในการช่วยในการพัฒนานะคะ
ถามให้เพิ่งถามดู
ค่ะ Mobile Health Application at the Workplace นะคะ การใช้แอปพลิเคชันในสถานที่ทำงานค่ะ
โทรศัพท์หนึ่งพัน
องค์กรต่างๆเนี่ยค่ะก็ได้มีการนำ
ซิงกันนะ
ได้มีการนำ
ซิงกันนะเข้าอี
mHealth เนี่ยค่ะเข้ามาในช่วยช่วยในการรักษาหรือว่าเข้ามาในการ
โอนไป
ดูแลสุขภาพต่างๆของมนุษย์
เข้าอีดิมมันเกมสะดวก
ใน มนุษย์มากขึ้นแล้วก็ใช้ในที่ทำงานค่ะ
ถ้าจะเข้า
โดย mHealth เนี่ยค่ะก็จะเข้ามาดูแลต่างๆนะคะผู้พัฒนา ผู้พัฒนาเนี่ยได้
เป็นอาจารย์ไม่ได้
ผู้พัฒนาเนี่ยค่ะ เข้าใจไหม Mobile Health Application at the Workplace นะคะการใช้แอปแอปพลิเคชัน mHealth ในสถานที่ทำงานนะคะ โดยองค์กรต่างๆเนี่ยนะคะได้นำเอา เล็งเห็นแอปพลิเคชัน mHealth on
แล้วไป ดูของเรายัง
mHealth เนี่ยค่ะ
ไปบอกของเรายัง
มา ที่เป็นประโยชน์มาใช้ใน
ของเราแต่ยังไม่ได้แชร์ อ่าไม่แชร์
สถานที่ทำงานและ
ดู เราหาอยู่ แม่เราจะดู เดี๋ยวค่อยลงแล้ว กุญแจมือ
ได้พัฒนา
มาแล้ว มาแล้ว
ให้น้องมัน
ค่ะนักพัฒนาใน
ให้ให้น้อง
ใน
น้องมัน
ในองค์กรต่างๆนะคะได้นำเอาแอปพลิเคชันพวกนี้นะคะเข้าไปใช้งานค่ะโดยแอปพลิเคชันพวกนี้นะคะ
เรียนเข้าไป
mHealth นะคะได้พัฒนาโดย นักวิจัยจากคลินิกแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเขาเนี่ยค่ะได้เล็งเห็นว่า
บีหก บีหก บีหกได้ไหม
ปัจจุบันนะคะมนุษย์เนี่ยค่ะ ไม่สนใจ
อืมหนึ่งหก
มีโรคต่างๆเข้ามารุกรานในร่างกายเรามากมายนะคะแล้วก็ มีโรคระบาดที่เกิดขึ้นใน โรคระบาดที่เกิดขึ้นนั่นก็คือโรค เอช ไอ วี วัณโรคแล้วก็ วัณโรคต่างๆนะคะทำให้
ใช้เรื่องอะไรวะ
ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันพวกนี้นะคะเพื่อที่จะเข้ามา
ที่การทำ อ่า
ดูแลสุขภาพต่างๆแล้วก็
เทคโนโลยี ที่ไม่ใช้ในการ
คอยส่ง ส่งข้อความ
ทางการแพทย์
ผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะ
การตรวจสอบ
ผ่านแอปตัวนี้นะคะให้กับผู้ใช้งานเพื่อที่ว่าผู้ใช้งานเนี่ยนะคะจะรู้ว่า มีการป้องกันยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เกิด โรคนี้มีการ ทำอย่างไรมีการป้องกันอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ Application of mHealth on iOS ค่ะแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็คือ mHealth นะคะเป็นระบบ แอปพลิเคชันที่ สร้างขึ้นบนระบบ iOS ค่ะซึ่งไม่ได้เป็นไม่ได้สร้างแต่ขึ้นในระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นนะคะแต่ยังมีในระบบ Android ด้วยค่ะแต่ณที่นี้นะคะที่ได้ศึกษา paper มานะคะก็จะพูดถึง Application of mHealth บน iOS ค่ะซึ่ง การทำงานบนระบบ iOS นะคะ จะ จะจะ ให้ผู้ใช้งานนะคะ ผู้ใช้งานนะคะได้เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่พัฒนาขึ้นนะคะ โดยนี่ก็เป็นแอปตัวอย่างนะคะ ที่ชื่อว่า Diabetes Test Buddy นะคะ Diabetes Buddy นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมปริคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ
เมื่อวานได้ที่สองสัตว์
ซึ่ง
เมื่อวานได้ที่สอง
มันเนี่ยจะคอยดูแลหรือควบคุม
แข่งจริงนะเนี่ย
ปริมาณน้ำตาลนี่ค่ะ จะเป็นนี่จะเป็นหน้าแอปของมันนี่
ตัวที่กูเล่นมาก่อนได้หมดเลย
นี่คือบน iPad นะคะ จะเป็นหน้าแอปของมันนะคะก็มี
ไม่รู้แพ้ เด็กในหอ
จะควบคุมปริมาณน้ำตาล
โหด
การรักษากิจกรรมต่างๆ
ไม่ต้อง
การดื่มน้ำ การกิน แล้วก็ ควบคุมน้ำหนักนะคะ โดยพวกนี้นะคะก็จะเข้ามามี
ผมเห็นมันแบน หลายตัวแล้วแบนหมดเลย
บทบาทในการ
ไม่รู้ตัวไหนนะ
ช่วยเตือนให้กับผู้ใช้งานเนี่ยค่ะ ได้เห็นว่า
แบนได้ไง เหมือนว่ามันมีแบรนด์ไหนเลือกแบรนด์ไหน
ในในแต่ละวันเนี่ยค่ะ
แบรนด์ตัวละครดี
จะ
ได้เลย
เราจะ
แต่มันเหมือนว่าสองเรื่องหมายความว่า
เราจะกิน กินอาหารหรือทำกิจกรรมต่างๆในระดับไหนนะคะ
ในหอแบรนด์ แบรนด์ได้แบบ
โดย
ห้ามใช้ตัวละคร
มันจะคำนวณให้ค่ะว่า
จะมีแบรนด์
ในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ
ได้ห้าตัวเลือกห้าตัว
ที่ เราได้ทำกิจกรรมไปนั้นนะคะ มันจะ
เล่นไปแต่ไม่เล่นไม่ได้
ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ
แบรนด์คือ
นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นว่าวันหนึ่งนะคะ
ในตาก็คือมีครบแต่ว่าแบรนด์ตัวไหนที่ห้ามแบน
เราจะใช้เราได้ทำกิจกรรมไป ในเวลาเวลาเท่าไหร่มีการดื่มน้ำไปเท่าไหร่นะคะ
รู้ว่ากูลืมแล้วตัวไหนตัวอะไร แบรนด์
เนี่ยค่ะ โดยจะมันจะแสดงกราฟต่างๆให้เห็นด้วยค่ะว่า วันหนึ่ง เรากินน้ำไปในปริมาณเท่าไหร่ โดยแสดงให้เป็นเป็นสัปดาห์ เป็นเดือน เป็นปีนะคะ แล้วก็อีกแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะที่ ช่วย ช่วยในการดูแลสุขภาพก็คือ Calorie Tracker นะคะ Calorie Tracker นี้นะคะก็เป็น แอปพลิเคชันช่วยในเรื่องของการควบคุมการลดน้ำหนักหรือ ควบคุมการกินอาหารของผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักหรือผู้ที่ต้องการ เพาะกายนะคะ โดยมัน โดยนะคะแอปพลิเคชันนี้นะคะจะ ดูปริมาณ แคลอรี่หรือระดับอาหารที่เรากินเข้าไปค่ะ แล้วก็นำมาสรุปเป็น ให้ดูค่ะว่าวันหนึ่งนะคะเราใช้แอปพลิเคชัน เอ้ย เราใช้ เราเรากินอาหารไปเท่าไหร่ แล้วก็มันจะควบคุมแคลอรี่ให้เราค่ะว่าวันนี้เรากินไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็จะบอกว่า จะบอกว่า ตอนนี้นะคะน้ำหนักเราเนี่ยได้ลดไปจากเดิมหรือไม่คะเพราะว่า Criteria Tracker เนี่ยค่ะก็เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการลดน้ำหนักหรือเพาะกายนั่นเองค่ะ ค่ะ สรุปนะคะค่ะแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ mHealth นะคะที่ดิฉันได้ศึกษาเนี่ยค่ะมีประโยชน์มากมายหลายๆด้านนะคะ ซึ่ง ดิฉันนะคะก็ ศึกษา ใน paper มา แล้วก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ โดย mHealth นะคะมีการใช้งาน ที่ตอนนี้นะคะมีการใช้งานในประเทศไทยก็คือโรงโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะโดยได้นำ mHealth เนี่ยค่ะไปใช้ในเรื่องของ การนัด คือ นัด นัดนัดนัดเจอเป็นข้อความเหมือนกับเป็นข้อความเตือนว่าเนี่ยคะวันนี้นะคะมีการนัดเจอของหมอนะคะต้องมามาเจอหมอนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของอ่า ของการที่จะช่วยกระตุ้นให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคทางจิตนะคะได้ คือช่วยกับเหมือนกับช่วยส่งข้อความว่า เอ่อ วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างวันนี้คุณทำอะไรอยู่เหมือนกับเป็นอ่าเขาเรียกเอ่อเป็นกับตัวช่วยเป็นเพื่อฟื้นฟื้นฟูให้อ่าผู้ที่มี อ่า ภาวะจิตใจที่แบบหดหู่นะคะอ่าให้มีให้เหมือนกับมีกำลังใจแล้วก็มันจะ mHealth เนี่ยค่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของ เอ่อ อะไรนะ <laughs> มันจะช่วยในเรื่องของ เอ่อ อาจจะช่วยช่วยคือโดยรวมแล้วมันจะช่วยในการดูแลสุขภาพของของผู้ป่วยอะค่ะ คือเหมือนกับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อเล็งเห็นว่าอ่า เพื่อเล็งเพื่อเห็นเพื่อให้ผู้คนเนี่ยค่ะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็ให้รักษาสุขภาพมากขึ้นโดยแอปพลิเคชันอ่า mHealth เนี่ยค่ะก็จะช่วยเข้ามาดูแลอีกทางหนึ่งค่ะให้คนเนี่ยค่ะอ่า เข้าใจแล้วก็ เอ่อ นำไปใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพค่ะ ค่ะดิฉันก็ นำเสนอแค่นี้ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะ